สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training ชุด Beginning to Unity สามดี สำหรับการเรียนรู้การสร้างเกมนะครับโดยโปรแกรม Unity สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับเราสามารถที่จะเลือกการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ได้จากในส่วนของไฟล์นะครับและเลือกในส่วนของ New Project นะครับก็จะปรากฏหน้าต่างนะครับ Unity Project Wizard ขึ้นมานะครับเราสามารถที่จะทำการเปิดโปรเจกต์ที่เราได้มีการพัฒนาไว้แล้วนะครับได้ตามความต้องการนะครับเลือกในส่วนของการ Open Project นะครับและเลือกโปรเจกต์ที่เราต้องการและคลิก Open นะครับเพื่อทำการเปิดโปรเจกต์เดิมขึ้นมานะครับกรณีที่เราต้องการที่จะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับเราจะเลือกในแถบของ Create New Project นะครับต่อจากนั้นครับ Project Location ก็จะเป็นการตั้งชื่อนะครับว่าเราต้องการที่จะกำหนด Directory ที่อยู่ของโปรเจกต์ที่ไหนนะครับเราอาจจะสร้างไว้ในส่วนของ Drive C Drive D Drive E บนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับการพัฒนาได้ตามความต้องการนะครับในที่นี้ครับผมเลือก Desktop นะครับและเลือกในส่วนของการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับ New Folder นะครับผมทดลองนะครับตั้งชื่อว่า Test หนึ่ง นะครับทำการดับเบิลคลิกเข้าไปและเลือก Select Folder นะครับก็จะเป็นการเลือก Project Location นะครับในที่นี้ผมทำการสร้างไว้ที่ส่วนของ Desktop Computer นะครับและเลือก Test หนึ่ง ตอนนั้นครับเราสามารถที่จะ import แพ็กเกจต่างๆนะครับเพื่อที่จะเข้ามาทำงานภายในโปรเจกต์ของเกมนะครับซึ่งก็เป็นการ import แพ็กเกจพื้นฐานต่างๆ ที่มีอยู่ภายใน Unity นะครับได้ตามความต้องการของเรานั่นเองนะครับเราสามารถที่ทำการนำเอาแพ็กเกจต่างๆนะครับเพิ่มเติมเข้ามาภายในโปรเจกต์ทีนี้ผมทำการเลือกแพ็กเกจพื้นฐานครับก็คือ Character Controller นะครับ Script Unity Package นะครับและในส่วนของ Kite Animation Pad นะครับสามารถที่จะเลือก Setup Type นะครับทั้งเกมที่เป็นลักษณะของ ทรีดี และ ทูดี ได้ตามความต้องการนะครับ ในที่นี้ผมเลือก Setup Default เป็น ทรีดี นะครับ และคลิก Create เพื่อทำการสร้างในส่วนของโปรเจกต์ใหม่ กรณีที่เรามีโปรเจกต์เดิมเปิดอยู่นะครับ Unity ก็จะถามเราต้องการที่จะเซฟโปรเจกต์เดิมไว้หรือไม่นะครับ Unity ก็จะทำการ Import Package ต่างๆ ที่เราเลือกนะครับ อาจจะใช้เวลาช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับจำนวนหรือว่าปริมาณของแพ็กเกจที่เราได้เลือกนะครับนะครับ หลังจากที่ทำการเลือกแพ็กเกจเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ Unity ก็จะทำการ Import แพ็กเกจต่างๆ เข้ามา ซึ่งก็จะใช้เวลาขึ้นอยู่กับจำนวนแพ็กเกจที่เราได้เลือกนะครับในการทำงานกับโปรเจกต์จากนั้นครับพื้นฐานที่ Unity จะเตรียมให้เราใช้งานเมื่อเราทำการสร้างโปรเจกต์ใหม่ก็คือในส่วนของ Main Camera นะครับหรือว่ากล้องตัวหลักนะครับและภายในแถบของโปรเจกต์ครับในส่วนของ Standard Asset ก็จะเป็นนะครับ Asset ที่เราได้ทำการ Import เข้ามานั่นเองนะครับในที่นี้ผมทดลองเลือก Character Controller กับในส่วนของ Script นะครับและจะมีโฟลเดอร์นะครับที่เราทำการ Import เข้ามานะครับครับนี่คือการสร้างนะครับในส่วนของโปรเจกต์พื้นฐานบน Unity ครับ ขอบคุณครับ